โอเค
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ยิงไปหนึ่งนัดขอโทษด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราก็
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขณะนี้แก๊ง Slayer เราทำการยึดโดมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ขณะนี้ยังไม่มีแก๊งไหนเข้ามา
เคารพ
ถล่มเราได้เลยนะฮะ
มาได้อยู่ที่มึงตายไง
เราจะถ่ายคลิปนี้แค่10 นาทีนะครับเพราะว่ามันจะหมด PP แล้วนะครับ
เดี๋ยวเช่ อย่างกับโจรใต้
ทุกคนครับผมทุกคนเข้าประจำที่เลยครับหาจุดยืนเลยครับ
โยมแบบคุณพบ
ใครยิงอะไรวะ
รู้ว่า
กระสุนใครยิงอะไรอ่ะ
มันไม่มีคนนะ
ทำไมเราไม่มีคนมาวะเนี่ย
ประกาศหน่อยทุกคนประกาศหน่อยประกาศหน่อยประกาศหน่อย
ประกาศครับผมประกาศนะครับประกาศ
เฮ้ยเจ็บปืน
ใช่ต้องมี โด
เดี๋ยวเย็นโนอย่าปัดเด็กเดี๋ยวโดนของชื่อหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาอย่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้โดงไอ้โดง
ต้องไป
เออเออเออ เปิดตุ๊กตุ๊กเลยเนี่ยเอาเปิดตุ๊กตุ๊กเลยเนี่ย เอาเลยใช้เปิดแล้วเนี่ย
ไม่เสียไปทีแบบนี้
ตาหูเลย อืม อ่าเออ
ว่าไงครับ Slayer เบนซ์ สถานการณ์เป็นไง สถานการณ์เงียบเงียบ เฮ้ยมีคนมีคน
ไหนวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
เงาละเงาละ
นั่นน่ะเงากูอ่ะไม่เห็นแล้วยิงดิ
โอ้มัว
แล้วคนมันไปอยู่ไหนหมดวะ
เอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิง ใครยิงอ่ะ
ใครวะขับโต๊ะครับขวานวะ
เห็นไหมเห็นไหมมันต้องมากระโดดตรงนี้ก่อนเห็นไหมเห็นบอกแล้ว
ยิงยิง
เฮ้ยข้างหลังโดมหลังโดมหลังโดม มีแกหลังโดม รอลูกก่อนนะตัวเองถ่ายคลิปอยู่
ใครยิงเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs>
เอาตกตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
คนตายครับผมตอนนี้
ยิงกันเองนะ
เนี่ยมันวิ่งมาต้องวิ่งกระโดดโต๊ะค้ำนี่ก่อนถ้ามันโดดไม่เซียนมันจะกระโดดตรงนี้สะดุดตรงนี้เว้ยแล้วมาตกใส่กองไฟกูกองนี้ อ่า ปากค้างเลยเฮีย กองไฟไฟไฟอ่ะ โอ้ย
แสดงวิ่งไปแล้วนะโดมนะโดมนะโดมวิ่งไปแล้ว
ผม ไปเก็บของมา
เออเงียบจริงๆว่ะเฮ้ย
ผมว่าเดินเดินไปกระบอกพี่
เงียบ
ไม่อยากเดิน
เงียบแบบไม่มีคนเล่นเลย
เออ ที่มันก็ยิงกันแหละอะไรวะเมื่อกี้ยิงกันเริ่มลั่นเลย
เออ ไม่ผมว่าเป็นที่เซิร์ฟด้วยแหละเซิร์ฟมันชอบค้างบ่อยเขาเลยไม่ออกเขาค่อยออกไปอะมั้ง
อืม
ตอนนี้เซิร์ฟมีกี่คนเนี่ย
ห้าคน 59แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจ
จะมี5-6 คน
โอเค
อาจจะมี7 คนก็ได้
มีแค่เราแค่นี้ใช่ไหม
มีอยู่39คนตอนนี้ออนไลน์อยู่39คน
อุ้ยอ๋อน้อยจังอะ
มันก็น้อยดิ
กี่ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มแล้วไอ้ฟ้า
ทำไมมันไปโรงเรียนกันแล้วไง
เขาเลิกเรียนกันแล้ว
เออดีมาก ไปโรงเรียนที่เดียว
โคตรกระตุกเลยตรงเนี้ย โอ้ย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 
ใครวิ่งไปบ้าน
โอ้ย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  โอ้ยใจเย็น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 
ที่ยิงในโด
ยิงเราได้
เมื่อกี้ใครวิ่งไปบ้านในตรงหลังคาแดงๆวะ ได้ยินเสียงปืนแล้วแม่งนั่งเลย
ใครอ่ะ
วางตัวน้อยตัวนี้ ใครพูดวะ
ตายมันตายเลยบอทเจนซี
อะไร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 โอ้ยไหลเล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 ย
ที่ไหนนะ
ที่อยู่หลังโดม เราดักคนอยู่ แต่ไม่มีใครวิ่งมาเลยว่ะ แต่ถ้ามีหลังโดมไม่มีใครวิ่งมาเลย
โอ้ยบ้านบ้านใครวะน่ะ
หลังทีไม่มีคน
นะ
เออ ตา
หลังทับทีมก็ไม่มีคน
เฮ้ยเจ็บปืน
ปืนเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ใจเย็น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 ใจ
ไงพากันละ
เดี๋ยวไม้หมูมาตีไม้ดิ หมูเดี๋ยวไม้เนี่ย ถ้าพิมพ์แอนมาตีหน่อย
ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใครสองเลเซอร์